สวัสดีครับ อยู่ในช่องอากาฟิลลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็นี่เลยมาโฟกัสที่แดนเซอร์คนนี้ก่อนเลยคนแรก วันนี้เราจะพามาดูแดนเซอร์หลาย ๆ คนนะว่าเขาอยู่กันยังไงวันนี้เป็นวันเปิดวงที่เอาบรรยากาศฝนตกนะ ชุ่มชื้นมากๆเลย
บุญบั้งไฟ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่อปังปอนครับ
อุ้ย
อุ้ยบุญบั้งไฟอะครู
หรือน้องตัวเล็กนั่นเอง สภาพ ตอนนี้รออ่ารอขึ้นนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านใน อันนี้ชื่ออะไรครับ
เติ้ลครับ
อ๋อเติ้ลได้ข่าวว่าไม่ใช่คนอีสานใช่ไหม
ไม่ครับ เป็นคนน่านครับ
อะไรนะ เป็นคนบ้าน อ๋อน่าน
คนน่านครับ <chuckles>
<laughs> โอเค ฤดูกาลแรกนะครับ
ครับ ฤดูกาลแรกครับ
สู้ๆ เดี๋ยวไปดูหลายๆคนกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปเดินดู ตอนนี้ก็จะวนเวียนอยู่นะ ไม่รู้จะไปไหนดี ไปไหนดีนะ พาไปดูข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว แต่เกิดอุบัติเหตุนิดนึง เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับพื้นอ่าอาจจะแบบ เป็นเลอะขี้โคลนเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับแดนเซอร์สาวบ้าง อันนี้ชื่ออะไรฮะ
เออชื่อหญิงลีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยหญิงลีโอ้ยน่ารักมากเลย แต่งหน้าสวยมากๆวันนี้
น่ารักจัง
อันนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแตงโมค่ะ
แตงโมใช่ไหมโอเค อยู่มากี่ฤดูกาลแล้วครับเนี่ย
อะไรนะคะ
อยู่กี่ฤดูกาลแล้ว
หนึ่งสองสามสี่สี่ฤดูกาล
โอ้โหนับมือด้วย สี่คนนี้ล่ะ
หนูเพิ่งอยู่หนึ่งฤดูกาล
สองแล้วค่ะหนูนี่ฤดูกาลที่สอง
รุ่นนี้อันนี้เอาอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ได้จบไงก็หนึ่งไง
เอาก็ก็สองนั่นแหละ
ฤดูกาลที่สองเพิ่งเริ่มค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ยสู้เต็มที่
เต็มที่ค่ะ
ไป
พร้อมแล้วนะเนี่ย
พร้อมแล้ว แต่รอก่อนนะ รอก่อน
รออะไรอ่ะขึ้นตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวให้อ่าพี่โตเกียวเขาเริ่มกันก่อนเนาะ
อ้อลืม
ไปเดี๋ยวไปดูคนอื่นบ้างนะ
แต่ที่บอกว่ามี
ไปกันเรื่อยๆนะ
แห้งเนาะค่ะ
เดินวนเต็นท์กันเลย เดินบนเวทีกันไปเลย
ใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ตอนนี้
แล้วก็
อันนี้คือรถพระนะครับ
บ่แม่นว่าแต่สิมีแต่สาวน้อย
นี่ก็ของบวงสรวงของพวกเรา
โตเกียวค่ายโตเกียวมิวสิก
ว้ายสวัสดีครับพี่จิน
ค่ะ
โอ้โห หอบเต็มเลย
สำหรับ เอฟ ซี ค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อจ้าเด้
เตรียมโต้เตรียมโต้ standby
อ่า
อ
standby standby
สิได้เบิ่ง
standby เตรียม standby แล้ว
เนาะค่ะเนาะฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อจ้าอย่าฝากกับผู้ใดกลับนี่คือพลาดโลดนะสิบอกให้
อุ๊ย
ยังไม่ได้ใส่ชุดถอด
เห็นสวยๆเงี้ย
ตอนแรกอะใส่เต็มแล้วแล้วก็ถอดออก
อ่า
เพราะว่ารออีกครึ่งชั่วโมง
เราแต่งหน้าฉ่ำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
แต่งแต่งตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
โอ้ย
แต่งตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ อันนี้ดาวตลกน้องใหม่ค่ะ
<laughs> อุ้ยเป็นตลก
ปีหน้าแน่นอนค่ะ เจอกันแน่นอนค่ะ ปีหน้า
อ่า เจอกันนะ ติดตามได้เลย
เจอกันแน่นอนติดตามเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูดเสียงออกนะ
<laughs>
เอาแล้ว
ฝากติดตามช่องออกัสด้วยนะคะ
ติดตามทางช่องทางไหนครับ
ทาง ค่ะ ออกัสชนันธิดาเพชรบ้านแพงนะคะ
ต่อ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  อ่าเข้าไปกดติดตามน้องด้วยนะ
ติดตามต่อๆนะคะ
โอเค นี่สวยสุดๆไปเลย ไปกันต่ออีกสักหนึ่งคนแล้วกันนะครับ
จะเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องให้ฟังเลยนะตอนนี้เลยนะครับ
อันนี้ระหว่างรอนะครับ อันนี้คือน้องต้นกล้า น้องต้นกล้าเพชรบ้านแพงนะครับ
ดีใจมากเพราะว่า มาตั้งแต่หกโมงเนาะ แฟนๆก็ยังไม่
อ้าว หลับ
หนีเราไปไหนเลย อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ้าว มาดูคนหลับนะครับวันนี้ <laughs> ถือว่าเป็นสีสันนะฮะ ของกินนะก็ตุนไปเยอะ นะ ไปอีกสักหนึ่ง เอาตื่นแล้ว โอ้โหกำลังจะไปเลย
โอ้ย
ถ่ายคนหลับตั้งนาน
รอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจน
รอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วครับทุกคน
เออ อ่ะ
สู้ๆไปด้วยกันนะทุกคน
ไปสู้เปิดฤดูกาลวันแรกด้วย
เจอฤดูกาลวันแรก
ไปกันต่อ เดินช่องกลางเลยเนี่ยนะฮะ มันก็ในทางมันก็จะเป็นแบบนี้แบบ
ใช่ครับ นี่
สภาพ
อันนี้ปิดโรงงานทำเลยเนี่ยหน่อย ปิดโรงงานทำเลย
นี่คนนะ
เพราะว่าไม่ใช้เวลาอยู่เจ็ดวัน
เดี๋ยวจะเดิน
นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตโทรไปทางบริษัทเลยว่าจะรับงานใครขอสาวน้อยก่อนให้เสร็จให้เสร็จก่อน
ว้าวหวาดเสียวมาก เดินไปเรื่อยนะ
และ import เข้ามาด้วย ในประเทศไทยไม่มีนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นแรงบันดาลแรงบันดาลใจ
ดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่า เขามีเลี้ยงปลาตรงนี้ เป็นบ่อตกปลาขนาดย่อมๆเลย
ญี่ปุ่นก็มี
คนดังอีกสักหนึ่งคนแล้วกันครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรฮะ คนดัง
ชื่ออาจารย์แมน
อาจารย์แมนนั่นเองโอ้โห
ครับ
จำกันได้แน่นอน เพราะว่าออกคลิปของในช่องใหญ่ไปด้วย
จำได้ไหม ใช่ เออ
เป็นไงบ้างสนุกไหมครับ มาเป็นแดนเซอร์
ก็สนุกนะมีความสุขทุกทุกนาทีเลย ทุกวันก็มีความสุข
แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษวันเปิดวงด้วย
ใช่ เปิดวงแล้วฝนก็ตก <laughs> เต็มที่ครับ
เต็มที่สุดๆเลย แต่งหน้าตั้งแต่ตอนไหน
วันนี้เหรอ
ใช่
หกโมงเย็น
ตอนนี้
ใกล้จะเที่ยงคืน
ห้าทุ่ม
<laughs> ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
เอ้ย ยังไงก็สู้ไปด้วยกัน
สู้ไปด้วยกันครับ
โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม
มันสิไปสามโมงเช้าสี่โมง
ยังไงก็
ไม่มีตัดสคริปต์เลย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ช่องกาฟิลลำเพลิน Official ครับ บ๊ายบาย
ซ้ำนี่เฮาก็ต้องเห็นเพิ่นเบิ่ง